คุณกำลังฟังสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดตรัง เอฟ เอ็ม เก้าสิบเอ็ดจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์ คลื่นข้อมูลข่าวสารบริการท้องถิ่นเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตที่ดีแก่ประชาชนอย่างเท่าเทียม
ท่านกำลังฟังสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดตรัง เอฟ เอ็ม เก้าสิบเอ็ดจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์ รับฟังทั่วโลกผ่านทางออนไลน์ได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ตรังเรดิโอ ดอท เน็ต จากนี้ไปเชิญท่านรับฟังรายการคนครองธรรมค่ะ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์ ขอความสันติสุขจงประสบแด่ท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่านขอนำท่านผู้ฟังเข้าสู่รายการคนครองธรรมทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดตรัง ในระบบ เอฟ เอ็ม เก้าสิบเอ็ดจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์รายการคนครองธรรมเราพบกันเป็นประจำ ทุกวันศุกร์ตั้งแต่เวลา สองทุ่มครึ่งถึง สามทุ่มนะซึ่งก็มีผมสุเอียนสุบเด่น รับหน้าที่มานั่งพูดคุยกับท่านผู้ฟังกัน นะเป็นประจำกันอย่างนี้อยู่แล้วนะครับท่านผู้ฟังที่เคารพครับวันนี้เราพบกันในวันศุกร์ที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายนนะครับจริงๆในช่วงนี้ถือว่าเข้าสู่ช่วงปลายปี กันแล้ว นะครับอาจจะเป็นช่วงของ ฤดูหนาวอะไรก็ว่ากันไปแต่ว่าพี่น้องท่านผู้ฟังที่เคารพครับ ในขณะนี้เนี่ยนะครับ กลับกลายเป็นว่าในพื้นที่โดยเฉพาะในจังหวัด ชายแดนภาคใต้ของเรานะครับก็กลายเป็นพื้นที่ที่ต้อง ได้รับ ความเดือดร้อนนะครับมีผลกระทบจากการที่ได้เกิด อุทกภัยน้ำท่วมกันอย่างกว้างขวางกันเลยทีเดียวนะครับ รายการคนครองธรรมนะในฐานะที่เราก็อยู่ในเครือข่ายเดียวกันก็ ขอแสดงความห่วงใยแล้วก็เป็นกำลังใจไปยังพี่น้องนะครับที่กำลัง ประสบความ ยุ่งยากความเดือดร้อนกันอยู่ในขณะนี้นั่นเองนะครับอย่างไรก็ตามนะครับ เราก็ต้องมีการที่จะต้องเรียกว่าปรับกันไปนะครับก็แก้กันไปนะครับหลายหน่วยงาน ก็ได้เข้ามาช่วยเหลือกันนะครับไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานภาครัฐเอกชน นะหรือนะสมาคมนะมูลนิธิอะไรต่างๆก็แล้วแต่นะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็น เป็นภาพบรรยากาศที่ เป็นความ แสดง การมีน้ำใจนะครับในอีก ทางหนึ่งนะครับแม้ว่าในอีกด้านหนึ่งนั้นเราก็กำลังได้รับความเดือดร้อนนะครับก็ถือว่าอยู่ในช่วงเวลาที่ทุกข์ยากนะอย่างยิ่งสำหรับพี่น้อง นะที่กำลังประสบกันอยู่ในขณะนี้นะครับเท่าที่มีโอกาสได้ติดตามข่าว นะครับแล้วก็มีเพื่อนฝูงนะที่อยู่ทางนี้ก็ได้สอบถามกันมานะครับเรียกว่าประสบ ความเดือดร้อนกันอย่างที่สุดว่ากันอย่างนั้นนะครับ นะน้ำกินน้ำดื่ม นะฮะ ก็ยากลำบากแม้ว่าจะเป็นอาการน้ำท่วมก็ตามแต่ว่า นะมันก็ไม่ได้เป็นน้ำที่เราสามารถที่จะนำมาใช้นะครับในการกินดื่มได้นั่นเองนะครับอันนี้แค่น้ำอย่างเดียวพี่น้องท่านผู้ฟังที่เคารพครับ เอ่อก็ นะครับอย่างไรก็นะอย่างที่ได้นำเรียนกับพี่น้องท่านผู้ฟังนะครับได้เป็นห่วงเป็นใย กันมานะครับถ้าเผื่อว่าได้มีโอกาสที่จะได้เป็น นะให้การช่วยเหลือกันนะฮะก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับ ครับสำหรับรายการคนครองธรรมนะในวันนี้เนี่ยครับเราก็จะอยู่ กับนะบรรยากาศ ที่พี่น้องได้กำลังได้รับความเดือดร้อนกันอยู่อีกสักช่วงหนึ่งแต่ว่า นะช่วงนี้เราพักกันสักครู่หนึ่งแล้วก็เดี๋ยวกลับมาพบกันใน
أحمد يا حبيبي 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 سلام حبيبي سلام عليك حبيبي أحمد يا حبيبي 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 سلام حبيبي سلام عليك حبيبي أحمد يا حبيبي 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 سلام حبيبي سلام عليك حبيبي يوم الغريب سلام عليك أمن وسلام سلام عليك يوم الغريب سلام عليك أمن وسلام سلام عليك أحمد يا حبيبي سلام عليك أحمد يا حبيبي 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 سلام.
حبيبي سلام عليك حبيبي أحمد يا حبيبي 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 سلام حبيبي سلام عليك حبيبي دينك الإسلام سلام عليك جئت بالقرآن سلام عليك دينك الإسلام سلام عليك جئت بالقرآن سلام عليك أحمد يا حبيبي سلام عليك أحمد يا حبيبي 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 سلام حبيبي سلام عليك حبيبي أحمد يا حبيبي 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 سلام حبيبي سلام عليك حبيبي.
กลับมาพบกันในช่วงที่สองของรายการคนครองธรรมนะครับก็วันนี้อยู่กันในช่วง นะค่ำๆนะท่ามกลางสายฝนกันอย่างนี้นะครับพี่น้องท่านผู้ฟังที่เคารพครับใน นะช่วงที่แล้วเนี่ยผมก็ได้มีโอกาสได้พูดคุยกับพี่น้องใน ความเดือดร้อนนะที่เรากำลังได้รับอยู่ในขณะนี้ดังนั้นแล้วเนี่ยครับใน สถานการณ์เช่นนี้เราในฐานะที่เป็นเพื่อนนะร่วมสังคมกันบ้างนะครับร่วมหมู่บ้านกันบ้างนะหรืออะไรก็แล้วแต่นี่นะครับ บางทีอาจจะอยู่ในหมู่บ้านนะครับเดียวกันก็ตามแต่ว่าบ้านหนึ่งนั้นอาจจะโดนน้ำท่วมใช่ไหมครับส่วนว่าอีกบ้านหนึ่งนะครับอาจจะเป็นเนินสูงนะน้ำท่วมไม่ถึงก็ไม่ได้รับความเดือดร้อนนะครับหรือว่าบางที นะครับบางบ้านนั้นก็อาจจะมีน้ำท่วมเล็กๆน้อยๆนะครับก็ไม่ได้ถึงกับมามีผลกระทบอะไรนะครับในขณะที่อีกบ้านหนึ่งซึ่งอยู่ใกล้กันนั้นก็อาจจะอยู่ ในที่ลุ่มนะครับริมคลองอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับก็ทำให้ได้รับความเดือดร้อนกันเป็นอย่างมาก ดังนั้นอย่างไรก็แล้วแต่เนี่ยนะพี่น้องท่านผู้ฟังครับ เราในฐานะที่เป็นเพื่อนบ้านกันนะครับแล้วก็อยู่ ใกล้กันนะครับ บางทีอาจจะไม่ได้เป็นเพื่อนบ้านที่ไม่ติดต่อกันแต่ว่าอาจจะเป็นเพื่อนบ้าน นะต่างหมู่บ้านที่อยู่ใกล้กันอย่างหมู่บ้านนี้ กำลังได้รับความเดือดร้อนแต่ว่าหมู่บ้านที่อยู่ใกล้ๆกันเนี่ยก็ไม่ได้ไม่ได้รับผลกระทบนะซึ่งตรงนี้เนี่ยครับเราก็ต้อง มีการแสดงน้ำใจ นะครับพี่น้องท่านผู้ฟังครับ ดังนั้นในรายการคนครองธรรมเนี่ยผมขออนุญาตที่จะเน้นให้ความสำคัญนะเกี่ยวกับเรื่องเพื่อนบ้านนะกัน นะ เป็นสำคัญนะสำหรับในวันนี้นะครับ ซึ่งก็มีหะดีษของท่านศาสดาศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยนะครับท่านก็ได้กล่าวเอาไว้นะครับว่ามันกานะยุมินุบิลลาฮิวัลยอมิลอาคิรฟันยุฮซินอิลายาริฮีนะครับซึ่งก็เป็น หะดีษที่รายงานโดยบุคอรีและก็มุสลิม นะฮะ มีความหมายว่าบุคคลใดที่ศรัทธามั่นต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและในวันสุดท้ายเนี่ยนะครับ จงได้ทำดีต่อเพื่อนบ้านของเขานะครับพี่น้องครับเพื่อนบ้านเนี่ย เป็นอ่าเป็นเป็นอะไรที่เป็นความสำคัญอย่างยิ่งยวดกันเลยทีเดียวนะครับ คำว่าเพื่อนบ้านเพื่อนบ้านในที่นี้นะครับพี่น้องครับ ไม่ได้หมายถึงว่าเขาจะต้องนะ มีนับถือศาสนาใดๆก็นับถือศาสนาอะไรก็แล้วแต่นะครับแต่ว่า คนที่อยู่นะ ใกล้กันนะก็ถือว่าเป็นเพื่อนบ้านแล้วก็ยังมีหะดีษที่ท่านศาสดาศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยนะครับได้ สนับสนุนนะครับว่า ให้แสดงการมีน้ำใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่แม้ว่าจะเป็นสิ่งที่ เล็กๆน้อยๆอาจจะดูว่าเป็นสิ่งที่ไม่มี คุณค่านะครับมาดูว่าอาจจะไม่สำคัญมากนักแต่ว่า นะคือไม่สำคัญในในสิ่งสิ่งนั้นแต่ว่าในขณะเดียวกันนะเพื่อนบ้านนั้นกลับกลายเป็น นะ สิ่งที่สำคัญที่เราจะต้อง นะ ให้การช่วยเหลือดูแล นะครับ ไม่มอง ผ่านไป มีหะดีษที่ท่านศาสดาศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยได้พูดเอาไว้ได้บอกเอาไว้ว่า โอ้สตรีนะมุสลิมทั้งหลายอย่าได้รู้สึกต่ำต้อยโดยการให้สิ่งของแก่เพื่อนบ้านของเธอ นะครับแม้ว่าจะเป็นเนื้อที่ติดอยู่ที่ขาแพะเล็กน้อยก็ตาม นะครับ จากหะดีษนี้เนี่ยนะครับพี่น้องท่านผู้ฟังที่เคารพครับ เป็นการชี้ให้เห็นว่าเพื่อนบ้านเนี่ยเป็นผู้ที่มีความสำคัญเป็นอย่างยิ่งนะครับที่เราจะต้องให้ นะครับให้การช่วยเหลือนะครับแสดงการมีน้ำใจ นะครับแม้ว่าจะเป็นสิ่งที่เล็กๆน้อยๆก็ตามนะครับแน่นอนทีเดียวเพื่อนบ้านเนี่ยย่อมที่จะมีความสำคัญ นะมากกว่าคนที่อยู่ไกลออกไป นะครับถามว่าสาเหตุเพราะอะไร นะครับก็อย่างที่ท่านผู้ฟังได้เข้าใจนะครับว่า เวลาเรามีความทุกข์มีปัญหามีความเดือดร้อนนะครับที่ต้องการขอความช่วยเหลือเนี่ยนะครับ แน่นอนทีเดียวผู้ที่จะมาช่วยเหลือเราได้เร็วที่สุดนั่นก็คือ เพื่อนบ้านที่อยู่ใกล้ กับเรามากที่สุดนั่นเอง นะฮะ ก็ยังมีหลักการนะที่ท่านศาสดาศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยได้กล่าวเอาไว้นะครับว่า คือมีอยู่ครั้งหนึ่งเนี่ย พระนางอาอิชะห์เนี่ยได้ถามนะครับ ท่านศาสดาศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยนะครับว่า คือคล้ายๆกับว่าบ้านเราเนี่ยนะครับมี นะแกงมีอะไรสักอย่างหนึ่งนะที่เหลือจากการที่คือ จากการที่ เจ้าของบ้านรับประทานแล้วเนี่ยนะครับ ก็ได้ถามท่านศาสดาศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมว่า โอ้ท่านรอซูลของอัลลอฮ์นะครับอย่างนี้เนี่ยนะครับถ้าเราจะเอาไปให้กับในทุกๆบ้านที่อยู่ใกล้เนี่ยนะครับก็คงจะไม่พอกันก็จะมีอยู่เล็กๆน้อยๆเนี่ยนะครับถามว่าถ้าอย่างนี้เนี่ยจะเอาไปให้นะบ้านไหนก่อนอ่าถามท่านศาสดาอย่างนั้นนะครับ ท่านศาสดาก็ได้ตอบนะครับว่า ก็ลองดูแล้วกันว่าประตูบ้านใครที่ใกล้กับบ้านเรามากที่สุดเนี่ยก็เอาไปให้บ้านนั้น นะครับผมจำได้ว่า นะครับหะดีษเหล่านี้เนี่ยผมก็ได้เคยได้พูดคุยในรายการนะอยู่บ้างเช่นเดียวกันแต่ว่าในโอกาสที่เรากำลังประสบปัญหาความเดือดร้อนนะครับกันเช่นนี้เนี่ยนะครับเราก็มาพูดถึงความสำคัญของเพื่อนบ้านกันนะครับ บ้านที่อยู่ใกล้เคียงกันหมู่บ้านที่อยู่ใกล้กันเนี่ยนะครับแน่นอนทีเดียวครับการช่วยเหลือนั้น ก็ อยู่ไกลก็สามารถที่จะช่วยเหลือกันได้นะครับแต่ถ้าจะให้เร็วเร่งด่วนนั้นแน่นอนครับก็คือผู้ที่อยู่ใกล้กันมากที่สุดนั้นก็คือผู้ที่ โอกาสที่จะได้ไปช่วยเหลือนั้นได้ รวดเร็วมากกว่านั่นเองนะครับย้อนกลับไปหะดีษที่ผมได้นำเรียนค้างเอาไว้นะครับที่ ท่านศาสดาของพระผู้เป็นเจ้าเนี่ยได้ตอบพระนางอาอิชะห์ว่าก็ดูว่าบ้านใครนะที่ ประตูบ้านของเขาเนี่ยอยู่ใกล้อยู่ใกล้กับประตูบ้านของเราเนี่ยมากที่สุดก็ นะครับเอาไปให้บ้านนั้นก่อนนะครับดังนั้นพี่นี้พี่น้องที่ท่านท่านผู้ฟังที่เคารพครับจากหะดีษนี้เนี่ยเป็นการสอนใน เชิงของ รัฐศาสตร์เชิงของคุณธรรมเชิงเชิงของอิห์ซาน เพราะโดยปกติทั่วไปเนี่ยเวลาเราจะ ออกจากบ้านเนี่ยนะครับโดยธรรมชาติแล้วเนี่ยแน่นอนทีเดียวครับเราก็จะต้องออกจากประตูใช่ไหมครับ แล้วเมื่อคนอื่นจะมาเข้าบ้านเราเนี่ยก็เช่นเดียวกันนะเขาจะต้องมาเข้าทางประตู นะมันคงไม่มีใครที่จะไปเปิดหลังคาหรือว่าไปปีนหน้าต่างนะเขาต้องใช้ประตู เมื่อใช้ประตูในการเข้าออกเนี่ยนะครับท่านศาสดาก็ นะคือบอกในเชิงรายละเอียดไปถึงว่าก็ดูว่าบ้านใครนะโทษนะประตูบ้านใครที่ใกล้กับประตูบ้านเรามากที่สุดนะแน่นอนทีเดียวเวลาเราได้รับความเดือดร้อนนะครับหรือว่า ต้องการความช่วยเหลือนะจากคนหนึ่งคนใดเนี่ยนะครับ เขาก็ต้องมาทางประตูสมมติว่ามีของเกิดอุบัติเหตุอย่างหนึ่งอย่างใดนะครับมีของล้มทับ หรืออาจจะขาติดมือติดอยู่กับอะไรบางอย่างเนี่ยนะครับไม่สามารถที่จะดิ้นได้หรืออะไรได้เนี่ยนะครับสมมุติไปนะครับวันนี้อาซุบิลละ นะ คนที่จะเข้าไป ช่วยเหลือได้เร็วที่สุดก็คือคนที่อยู่บ้านใกล้กัน นะครับดังนั้นนะพี่น้องท่านผู้ฟังที่เคารพครับในยามที่เราจะเดือดร้อนหรือไม่เดือดร้อนหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับเราก็ต้องนะแสดงแสดงการมีน้ำใจเราให้ความสำคัญนะฮะกับเพื่อนบ้านเอาไว้ นะครับอย่าได้ละทิ้งกัน นะเพราะเพื่อนบ้านก็คือคนที่มีความสำคัญที่สุด นะฮะ ญาติของเรา ที่อยู่ต่างอำเภอต่างจังหวัดหรือตรงไหนก็แล้วแต่ที่ไม่ได้อยู่บ้านใกล้กันนะครับเวลา เราได้รับความเดือดร้อนนะครับเบื้องต้นเนี่ยนะครับ คือ จะต้องขอความช่วยเหลืออย่างเร่งด่วนฉับพลันนี่นะฮะ เราไม่สามารถที่จะรอให้ญาติที่อยู่ต่างอำเภอต่างจังหวัดเนี่ยมาช่วยเหลือเราได้ ใช่ไหมครับคนที่จะช่วยเหลือเราได้เร็วที่สุดนั่นก็คือ เพื่อนบ้านนั่นเอง นะดังนั้นแล้ว นะครับ นะในเรื่องของเพื่อนบ้านเนี่ยนะ ท่านศาสดาศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยได้เอาไปผูกโยงเอาไว้คล้ายๆกับเป็นเงื่อนไขว่านี่นะถ้า ถ้าจะเรียกตัวเองว่ามีศรัทธาต่อพระองค์อัลลอฮ์ศรัทธาต่อ ศรัทธาต่อพระผู้เป็นเจ้าและวันอาคิเราะห์เนี่ยนะครับ แล้วเนี่ยนะครับก็ต้องให้ความสำคัญกับเพื่อนบ้านนะคือท่านศาสดาเนี่ย ไม่ได้พูด ในเชิงของว่าจะให้ความสำคัญกับเพื่อนบ้านอย่างลอยๆไม่ใช่แต่ว่าท่านเอาไว้ผูกโยงเอาไว้เป็นเงื่อนไขว่าถ้าใครที่ศรัทธาต่อเราจะอ้างตนว่าศรัทธาต่อพระผู้เป็นเจ้าเนี่ยนะครับแล้วก็ ศรัทธาต่อวันอาคิเราะห์เนี่ยนะครับเขาจะต้อง ให้ความสำคัญกับเพื่อนบ้าน นะฮะ การไปผูกโยงอย่างนี้เนี่ยนะครับเป็นการเน้นชี้ นะครับแล้วก็สร้างความตระหนัก และก็ให้มีความเชื่อมั่นว่า เพื่อนบ้านนั้นก็คือบุคคลที่มีความสำคัญมากที่สุดนั่นเองนะครับไม่ว่าจะเราอยู่ในภาวะของความเดือดร้อนหรือไม่เดือดร้อนหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ พี่น้องครับนะฮะก็อินชาอัลลอฮ์ช่วงนี้เราพักกันสักอีกสักครู่หนึ่งนะ เดี๋ยวกลับมาพบกันในช่วงต่อ
لو كان بيننا الحبيب لدنا القاسي والقريب من طيبة قبل المغيب طالبا قرب الحبيب. لو كان بيننا الحبيب لدنا القاسي والقريب من طيبة قبل المغيب طالبا قرب الحبيب. أوه أوه بقربه النفس تطيب فتدعو الله فيجيب أنوار طه لا تغيب بلغنا لقاءه يا مجيب. فدتك روحي الحبيب محمد مكرم الغريب بقربك الروح تطيب يا رحمة للعالمين. أوه أوه يا حبيبي يا محمد، يا طبيبي يا ممجد، أنت ذو الفضل المؤيد، جل من صلى عليه. يا حبيبي يا محمد، يا طبيبي يا ممجد، أنت ذو الفضل المؤيد، جل من صلى عليه. أوه أوه.
มาพบกันในช่วงนี้ในรายการคนครองธรรมซึ่งก็ยังอยู่กับผมสุอินสุบเด่นนะครับในช่วงเวลาค่ำๆอย่างนี้นะครับก็ตามที่ได้เรียนกับพี่น้องท่านผู้ฟังนะครับว่า รายการคนครองธรรมในวันนี้เนี่ยนะครับก็อยู่ใน บรรยากาศของเรียกว่าฝนฟ้านะครับตกกันมาทั้งวันทั้งคืนนะก็คงจะ เหมือนกับในหลายๆพื้นที่ที่กำลังได้รับความเดือดร้อนกันอยู่ ในขณะนี้ขอเป็นกำลังใจกันอีกสักครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็ กำลังพูดถึงเพื่อนบ้านนะครับที่เราจะต้องให้ความสำคัญแล้วก็ต้องให้การ ช่วยเหลือนะครับ คือหลัก การที่เรายึดเนี่ยนะครับไม่ใช่เราจะยึดเป็นในฐานะที่จะเป็นผู้รับอย่างเดียวไม่ใช่ นะครับหรือเราจะมาพูดถึงว่าคล้ายๆกับว่าเป็นภาระนะกับการให้อย่างเดียวไม่ใช่นะครับ แต่ว่าแต่ว่าทั้งสองเนี่ยนะครับก็คือทั้งไปทั้งกลับเนี่ยก็คือเป็นสิ่งที่มีความสำคัญมากที่สุดนะในเรื่องของเพื่อนบ้าน นะ พี่น้องท่านผู้ฟังที่เคารพครับนะยังมีหะดีษที่รายงานโดยติรมิซีครับหะดีษเนี่ยก็คือ สิ่งที่เป็นพจนาถของ นะท่านศาสดามูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั่นเองเป็นคำสอนหรืออะไรนะฮะในก็คือใช้เรียกกันอย่างนี้นะครับอาจจะเป็นคำสอนการ แนะนำ นะครับ หรืออะไรก็แล้วแต่นะฮะ อาจจะเป็นหรือเป็นการยอมรับของท่านศาสดาด้วยก็ได้นะครับเป็นการ สอนเป็นการทำให้ดูหรือเป็นการยอมรับอะไรเนี่ยนะเป็นหะดีษของท่านศาสดา ทีนี้ท่านได้กล่าวไว้นะครับก็คือ ค็อยรุนอัศฮาบนะ ที่ดีๆของความเป็นเพื่อนนะนะพระผู้เป็นเจ้านั้นนะนะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นก็คือการทำความดีต่อเพื่อน นะและที่ดีๆของเพื่อนบ้านนะอัลลอฮ์เนี่ยก็คือการ นะทำดีต่อเพื่อนบ้านของเขา นะครับหมายความว่า ในเรื่องของการทำความดีนี่นะเรื่องตรงนี้นะมันเป็นการไปผูกโยงเอาไว้กับอัลลอฮ์กับพระผู้เป็นเจ้าอีกแล้วพี่น้องท่านผู้ฟังอลองดูนะฮะ อันนี้เป็นการชี้ให้เห็นถึงความสำคัญนะครับสำหรับผู้ที่มี นะ ศรัทธาหรือไม่ศรัทธาหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับแต่ว่าสิ่งนี้เนี่ยมันเป็นสิ่งที่ เราทุกคนนั้นยอมรับว่าเพื่อนบ้านเนี่ยเป็นผู้ที่มีความสำคัญมากที่สุด นะครับ แต่ก็มีบางคนเนี่ยนะฮะ ผมเชื่อว่าท่านผู้ฟังเนี่ยอาจจะเคยได้ เห็นได้ประสบนะครับว่า แทนที่จะเป็นบุคคลที่มีความสำคัญนะครับเพื่อนบ้านเนี่ยกลับกลายเป็นผู้ที่ ไม่ได้พูดไม่ได้คุยไม่ได้คบเป็นเพื่อนนะครับกลับกลายเป็นศัตรูกัน นะก็มีเยอะแยะไปด้วยเช่นเดียวกันอันนี้มันเป็นการสะท้อน นะครับถึงสิ่งต่างๆเหล่านี้ว่าเรานั้นเป็นผู้ที่ มีศรัทธาต่อพระผู้เป็นเจ้าหรือไม่กับการที่เราได้แสดงออกถึงสิ่งเหล่านั้นไปเนี่ยนะครับ นะ บางทีเนี่ยนะครับมีคนไปถามว่า นะบ้านนั้นอยู่ตรงไหนนะครับกลับไม่ได้รับคำตอบว่าไม่รู้จักเลยอะไรนะฮะ อันนี้ก็คือเป็นความนะเป็นบรรยากาศ ที่ไม่ดีนะในระหว่างเพื่อนบ้านนะครับ เราจะต้องมีความอดทนต่อเพื่อนบ้านแน่นอนทีเดียวนะพระผู้เป็นเจ้าเนี่ย จะตอบแทนความดีให้นะสำหรับผู้ที่มีความอดทนต่อเพื่อนบ้านนะแน่นอนทีเดียวครับ บางทีก็อาจจะมีสัตว์เลี้ยงนะโดยเฉพาะวิถีชาวบ้านนะครับมีสัตว์ลงสัตว์เลี้ยงนะครับไก่นก เป็ดอะไรต่างๆนะครับ ก็อาจจะ ปล่อยธรรมชาตินะก็อาจจะเข้ามาในบ้านเรานะครับบางทีก็มาถ่ายอึอะไรเอาไว้นะครับสร้างความเดือดร้อนปีนขึ้นบน นะหลังคานี่อันนี้ยอมรับว่ามันเป็นสิ่งที่มีแต่ว่า เราก็บอกกล่าวพูดคุยกันดีๆนะครับเราไม่ได้เอาเรื่องนี้เป็นชนวนเหตุในการที่ เราไม่ไม่ไม่ได้พูดคุยนะกับเพื่อนบ้านหรือว่าเคืองกันนะอะไรต่างๆเหล่านี้อันนี้เป็นสิ่งที่ ไม่ได้แสดง <coughs> ประทานโทษนะ ไม่ได้เป็นการแสดงออกถึงลักษณะของผู้ที่มีศรัทธานะครับผู้ที่ศรัทธานั้นนะครับเขาจะต้องมีความอดทนกับกับเพื่อนบ้านนะกับกับปัญหา เล็กๆน้อยๆเนี่ยนะครับ แล้วก็มี คำกล่าวของท่านศาสดามา สนับสนุนนะในเรื่องนี้อีกนะครับว่า มีคนอยู่สองประเภทนะที่จะไม่ถูกให้ความสำคัญหรือว่าจะไม่ถูกมองในวันเกียรมาเนี่ยเลวว่าอย่างนั้น นะ บุคคลสองประเภทนี้จะไม่ถูกมอง จะไม่ถูกให้ความสำคัญ ในวันแห่งการตัดสินก็คือผู้ที่ตัดญาติขาดมิตร ไม่คบ นะแล้วก็เพื่อนบ้านที่ชั่ว คำว่าเพื่อนบ้านที่ชั่วนี่ก็คือเพื่อนบ้านที่ นะสร้างความเดือดร้อนให้กับ คนที่อยู่ใกล้ๆ นะครับแน่นอนทีเดียวฮะ พอชั่วเนี่ยมันก็ อะไรออกมาที่มันชั่วๆแล้วก็ไปสร้างความเดือดร้อนให้กับคนอื่นเนี่ยนะครับอันนี้ก็คือบุคคลที่ พระผู้เป็นเจ้าเนี่ยไม่ได้ให้ความสำคัญนะครับแล้วก็จะไม่ถูกมองในวันกิยามะห์เนี่ย คือคนสองประเภทนี้ดังนั้น พี่น้องท่านผู้ฟังที่เคารพครับทั้งในเรื่องของการ ตัดญาติขาดมิตรบางทีมีนะผมได้มีโอกาสได้ประสบ กับตัวเองเนี่ยนะครับได้ ทำไม เจ็บไข้ได้ป่วยเนี่ยปรากฏว่า ลูกๆหลานๆเนี่ยทำไมถึงไม่ มาเยี่ยมเลยอย่างนี้สมมติไปนะครับก็ได้รับคำตอบว่า อ๋อสาเหตุเพราะโน่นนี่นั่น นะคือ การตัดญาติขาดมิตรเนี่ยไม่ได้เป็นการแสดงออกถึง หรือหรือจะบอกว่าตัวเราเนี่ยเป็นผู้ที่มีศรัทธา ก็หาไม่นะครับการที่เราจะบอกว่าเราเป็นผู้ที่มีศรัทธานั้น เราจะต้องนะครับระมัดระวังแล้วก็ทำในสิ่งเหล่านี้นะครับรักษา ความผูกพันนะระหว่างญาติมิตรแล้วก็เป็นเพื่อนบ้านที่ดีนะครับที่ใครอยู่ใกล้ๆเนี่ยก็ได้สร้างความอบอุ่นช่วยเหลือนะเล็กๆน้อยๆอาจจะไม่ได้เป็นสิ่งที่นะมากมายนะครับก็คอยที่จะนะให้ข้อมูลบางทีนะครับความเดือดร้อนนะที่เกิดขึ้นบางบางทีเนี่ยนะครับ บางคนเนี่ยนะ มีนะฮะ มีโจรมาขโมยเนี่ยรู้ทั้งรู้ว่าคือเป็นโจรเป็นโจรเนี่ยนะครับไม่ได้ไม่ได้เป็นเจ้าของบ้านเนี่ยนะแต่ก็ไม่ได้ทำอย่างหนึ่งอย่างใดที่เขาสามารถที่จะทำได้เช่น นะแจ้ง นะหัวหน้าหมู่บ้านหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยก็ไม่ทำ นะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ อ่าเป็นสิ่งที่น่าเป็นห่วงนะครับสำหรับผู้ที่มีศรัทธาถ้าสมมติว่าเรายังมีจิตใจสมมตินะฮะว่ายังมีจิตใจที่เป็นในลักษณะเช่นนี้เนี่ย เราก็จะถือว่ายังยังไม่ได้เป็นผู้ที่มีศรัทธาต่อพระผู้เป็นเจ้านั่นเองนะครับ เอาละครับพี่น้องท่านผู้ฟังที่เคารพครับสำหรับรายการคนครองธรรมในวันนี้เนี่ยนะครับก็มาถึงช่วงสุดท้ายของรายการกันแล้วนะครับก็ อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับความห่วงใยนะพี่น้องที่กำลังได้รับผลกระทบจาก อุทกภัยน้ำท่วมอยู่ในขณะนี้ในหลายจังหวัดโดยเฉพาะจังหวัด ในชายแดนภาคใต้นะครับแล้วก็จังหวัดใกล้เคียงแถวพัทลุงแถวนี้นะครับหรือแม้กระทั่งในจังหวัดตรังนะฮะจังหวัดใกล้ๆตรงนี้นะครับขอเป็นกำลังใจ นะครับนะกับบททดสอบที่พระผู้เป็นเจ้าได้ นะเขาเรียกว่าทดสอบเพื่อที่จะให้เรานั้นมีความเข้มแข็งขึ้นในอีก นะระดับหนึ่งนั่นเองนะครับเราก็มองนะในด้านบวกนะครับเพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจ นะครับให้กับตัวของเรานะแล้วก็พี่น้องผู้ที่กำลังได้รับ ความเดือดร้อนได้รับผลกระทบกันอยู่ทั่วไปในขณะนี้นะครับ ครับลากันไปก่อนครับกลับมาพบกันใหม่ในโอกาสหน้าวะบิลลาฮิตอฟิกวะนิดายะฮ์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์
رحمن يا رحمن.